ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็มาขับ Grab Express เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ได้เปิดแอป Lalamove ไปด้วยไม่รู้วันนี้จะได้งานเท่าไหร่เรามาลุ้นกันนะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้งาน Lalamove นะคะห่างจากเราประมาณ 8-6 กิโลเนาะเดี๋ยวสักครู่จะเข้าไปรับสินค้าเมื่อกี้ได้โทรแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นช่อดอกไม้ค่ะเดี๋ยวก็จะรีบไปรับเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางนะคะที่กำลังจะขับรถไปรับสินค้านะคะก็ผ่าน ราชวังด้วยค่ะก็สวยงามนะคะตามที่เห็นในรูปเลย สวัสดีค่ะจาก Lalamove ค่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ช่อนี้ครับ
ช่อนี้นะ
ค่าส่งเท่าไหร่ครับเดี๋ยวลองสแกน
ในแอป
พี่มาคันสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววางด้านหลังมาก็ได้
ในแอปแจ้งว่า268บาทค่ะ
รบกวนขอสแกน
ค่ะเบอร์พร้อมเพย์ค่ะ
ครับขอบคุณ
อยู่สักครู่นะเดี๋ยวไปเปิดรถนะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเปิดรถ
เดี๋ยวก่อนออกหรือ ยังไงพี่โทรไปให้ confirm กับผู้รับก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่าสถานที่เขาอยู่ตรงไหนครับเพราะว่าผมหาหมู่บ้านเขาไม่เจอก็เลยกดไปซอยที่เดียว
อ๋อได้ค่ะได้เดี๋ยวเปิดรถ
ได้ได้
เอาไว้ตรงหลังนี่เนาะหรือว่าตรงกับ
ได้ แล้วแต่พี่สะดวกเลยครับด้านหลังนี่ก็ได้ครับ อ่า
ช่อนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับเดี๋ยวยกมาให้เลย
โอเค
อันเนี้ย
ตั้งได้ไหมคะอ๋อนอน
มันตั้งไม่ได้ครับนอน
อ๋อนอนก็ได้อย่างนี้ กลัวมันจะร่วง
อ่า
เดี๋ยวหนูหาหมอนเดี๋ยวเอาหมอนกัน
ถ้าจริงๆมันไม่ได้ถึงกับ ลงมาขนาดนั้นหรอกถ้าไม่ได้เบรกแบบจึกจริงๆนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมันก็อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะ
มันก็แค่อย่างเงี้ยครับผมโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยตรงนี้ต่อ
ได้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนออกมานะคะก็ได้โทรหาลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ปักหมุดใหม่นะคะไปที่วัดบัวขวัญแทนค่ะแล้วระหว่างนั้นนะคะก็ยืนรอลูกค้าประมาณ10นาทีนะคะลูกค้าก็มาเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ความจริงไปส่งที่หมู่บ้านก็ได้แต่
เอา ได้ค่ะ
ถ่ายรูปแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
หนักนิดนึงนะคะ
โอ้ยอลังการมาก
<laughs>
เอาตรงไหนที่แบบว่าหน้าแน่
ได้ค่ะ เอาตรงนี้ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
การถ่ายอันนี้ให้ด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เอาตรงนี้ได้ไหมคะ
หน้ารถตรงน้ำตกเอา
ตรงนั้นน้ำตก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่ง รูปนึงนะคะ หนึ่ง สองค่ะ ค่ะ สวยไหมสวยไหม หนูช่วยเปิดประตูไหมคะหมอ ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนเลยค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ได้วิวสวยเลยสวยไหมถ่ายน้ำตกสวยไหม
สวย
ยืนไหนก็ไหนแล้วยืนตรงหน้าเลย
ค่ะเนื่องจากว่าลูกค้าอยากให้ถ่ายรูปนะคะก็เลยเป็นตากล้องให้แล้วแม่ค้าก็บอกว่าถ่ายตรงนั้นสิสวยนะมีน้ำตกด้วยนะคะก็วันนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้รับชมกันนะคะแล้วเดินเที่ยวดูสักนิดหนึ่งนะคะก็ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีนะคะเดินไปสักพักนะคะก็มีงานเข้ามาเลยค่ะก็ ค่ะตอนนี้ก็ได้งาน Lalamove งานที่2แล้วนะคะกำลังจะขับไปเนาะห่างจากเราอยู่ประมาณ4กิโลเมตรนะคะ เมื่อกี้ได้โทรหา เจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าให้พับเบาะรอเลยของเยอะนะคะเราก็ตามนั้นนะคะเดี๋ยวจะไปรับแล้วค่ะ พอขับรถมาถึงร้านแล้วนะคะลูกค้าก็รีบนำ อาหารมาใส่หลังรถเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับไปส่งนะคะ อีก 5 กิโลก็จะถึงแล้ว แต่เนื่องจากว่าของเยอะมากๆและเป็นอาหารนะคะ ขับเร็วก็ไม่ได้นะคะ หวาดเสียวมากเลยกลัวจะทำอาหารเขาตกเนาะ ก็ค่อยๆขับไปนะคะตอนนี้ แป๊บนึงนะคะ ถ่ายภาพ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเนื่องจากวันนี้มีแข่งกีฬาโปโลน้ำนะคะ ก็จะมีเสียงเชียร์ดังมาเป็นระยะระยะนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้งาน Grab Express นะคะ ให้ไปส่งที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ พอดีงานเด้งก็กดรับเลยนะ เดี๋ยวขับขอตัวไปรับสินค้าก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเค้กสอง
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรบกวนวางไว้ที่พื้นเบาะหน้านะคะ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อยนะคะ
ค่ะพอไปถึงนะคะก็เป็นเค้กอยู่2กล่องตามที่เห็นในรูปเลยนะคะ
อันนี้ขึ้นทางด่วนได้เลยนะคะหนูกดไปเป็นติ๊กให้แล้ว
พอดีขึ้นทางด่วนไม่เป็น แล้วก็ทางร้านบอกว่าให้ขึ้นทางด่วนได้เลย ไอเราก็ขึ้นไม่เป็นจริงๆด้วย เรายอมรับจากใจจริงๆเลย
ตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งลูกค้า ส่งพัสดุให้ลูกค้านะคะ เป็นเค้กนะคะ 2 กล่องด้วยกัน แล้วให้ขึ้นทางด่วน ยอมรับ ตรงๆเลยว่าเป็นคนต่างจังหวัดเราไม่เคยขึ้นทางด่วนนะ
ค่ะพอขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็เจอทางด่วน เราก็จ่ายเงินไป 50 บาท ก็ขับมาตามเส้นทางตาม GPS นำเลยนะคะ แล้วก็มาถึงร้านตามทันเวลาเลยนะคะ
มันต้องแช่ไหมเนี่ย มันไม่น่าจะต้องแช่เท่าไหร่หรอกนะ น่าจะตั้งข้างนอกได้
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นงานซ้อนเข้ามานะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปส่งที่ไหน แต่ราคา 473 บาทเนาะจ่ายด้วยแกร็บเปย์น่าจะส่งเป็นกระเป๋านะคะ ก็กำลังจะขับรถออกไปค่ะ ก็ขอยกเลิก
ค่ะ หลังจากส่งงานไปเรียบร้อยนะคะ ก็มีงานซ้อนเข้ามานะคะว่า เนื่องจากว่าลูกค้ารีบนะคะ ก็เลยยกเลิกไป แล้วตอนนี้ก็ได้งานมาอีกนะคะ เป็นงานแถวไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆรถน่าจะติดพอสมควรค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปรับ ลูกค้านะคะ อ๋อที่ว่าฝากในแชทนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ฝากในแชทไปถึงก็ โทรเบอร์ปลายทาง
ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวมีพนักงานมารับแต่อาจจะฝากให้ไป ลานจอดรถ ชั้นสาม
ลานจอดรถชั้น3 เป็น
ใช่ครับมันจะเข้าสมมติถ้าถึงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลี้ยวขวาไปหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ เสร็จแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ตรงที่เป็นพระพิฆเนศอะครับมันจะมีทางขึ้นข้างบนอยู่
ไปชั้น3เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะได้ค่ะ
ชั้นสามใช่ครับ มันมีประตูเดียวแล้วก็โทรบอกเขาได้เลย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะขับรถนะคะ ไปส่งสินค้าให้ ลูกค้านะคะ ก็ให้ไปแถวไปที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเป็นบริเวณที่รถติดมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะค่อยๆขับไปนะคะ ก็รถต้องติด เราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ขึ้นทางจอดรถชั้น3อีกแล้ว ไม่รู้จะรอดไหม ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบ้านกล้วยใต้
นี้ก็รถติดมากๆเลยนะคะ ก็ ระยะทาง 6 กิโลนะคะ แต่ใช้เวลา 19 นาทีก็ ไม่รู้ว่า จะบวกเวลาเพิ่มอีกไหม เพราะเราเดาไม่ได้ว่ามันจะติดที่ไหนอีกนะคะ ก็ เราก็ลุ้นกันไปนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีก็พอใจแล้วค่ะ ตอนนี้ <coughs> รถก็ยังติดเหมือนเดิมนะคะ 1 กิโลใช้เวลา 4 นาที ตอนนี้ก็ ยังไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะคะ แต่ก็ได้โทรบอกลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะเข้าไปส่ง ลูกค้าก็บอกว่าถ้าใกล้ถึงแล้วให้โทรหาอีกทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรอรับของเลยนะคะ ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
ครับผม
รถติดมากเลย
เป็นเวลาเขาวันนี้
เพราะว่าตอนอยู่แยกนะมันบอกแป๊บเดียวสัก10 นาทีก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยโทรไป โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วขอโทษนะคะ
ได้เลยครับไม่เป็นไรครับผมเองก็งงที่รถเข้าเหมือนกัน
อ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สรุปวันนี้นะคะกับการขับ Grab Express นะคะ ได้อยู่ 2 งานด้วยกัน 341 บาท แล้วก็อีกงานหนึ่งถูกยกเลิกไปเพราะลูกค้ารีบนะคะ ไม่รอไม่เป็นไรนะคะ ค่ะสำหรับงาน Lalamove นะคะก็ได้ 2 งานเหมือนกันนะคะ ได้อยู่ 347 บาท ค่ะก็สรุปยอดเงินวันนี้นะคะ Grab Express ได้ 2 งาน 341 บาทนะคะ บวกกับงานของ Lalamove อีก 47 บาทนะคะ ได้อยู่ 688 บาท แต่วันนี้ได้ทิปอยู่ 2 ท่านด้วยกันนะคะ รวมแล้ว 62 บาท ก็ได้ 750 บาทค่ะ ค่ะสรุปวันนี้นะคะก็ได้ 2 งานเท่ากันนะคะ Grab ได้ 2 งาน Lalamove ได้อีก 2 งานนะคะ ก็รวมแล้วก็ 750 บาทก็ เพียงพอสำหรับคนที่ขับแบบพาร์ทไทม์นะคะ ขับ 6 โมงเช้า ถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะคะ แล้วก็ไว้ครั้งต่อไปจะไปขับที่ไหนไปขับส่งของตรงไหนจะนำเสนออีกนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ